ายสืบ อ่า
โอ
ส่งข่าว
้ ว่ากูเป็นสายลับสายสืบนี่นะ
<laughs> ส่งข่าวให้ขาหมู
นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ
<laughs>
การที่อะไรการที่พูดให้คนอื่นทีนี้ อ่าโดยที่ไม่มีหลักฐานแต่ของกูเนี่ยมีหลักฐานชัดเจน มันไม่มีใครหรอกนอกจากลูกนอกไส้มึง อืม แล้วกูไปส่งยังไงเอา นะครับ
ส่งให้เขาได้เล่นคอนเทนต์ได้ทำเป็น
ฮะ
คลิปทำเป็นคอนเทนต์อ่า
อะไรนะ
เห็นเห็นมีความสนิทสนมกัน เอ
อะไรนะ
อ
หาว่าเราไปสนิทสนมกับเขานี่นะ
ไม่หาว่าเราอะส่งข่าวให้ขาหมู
อะไร อืมส่งข่าวให้เขาเรื่องนั้นเรื่องนี้
เพราะว่าเราอะสนิทสนมกันให้มันได้คอนเทนต์ไปเออเล่นนู่นนี่นั่น
อ๋อ เอา
อืม
เอาเขาก็พูดตามลูกนอกไส้มึงพูดเนาะ กูก็พูดตามลูกนอกไส้มึงพูดกูก็พูดตามมึงพูด
<laughs> มึงอย่าลืมนะว่ากูก็มีช่อง ถ้ากูได้ข่าวมากูจะไปโยนให้คนอื่นเล่นทำไม
เออ <coughs> ใช่ ใช่
เออ
กูจะไปโยนให้คนอื่นทำไม
กูจะส่งให้คนอื่นเล่นทำไม
ขนาดคลิปกูยังไม่กูยังไม่ให้เขาดูดเลย
<laughs> เออ
เออกูจะไปส่งให้ทำไมกูเล่นเองจะไม่ดีเด้อกูจะไปส่งให้คนอื่นทำไม เออกูไปส่งเพื่ออะไรกูยิ่ง save ตัวเอง <laughs> เออถ้ามันดีคืนดีกูว่าส่งโอ๊ยกูซวยหมาอีกทีนี่
อื ม
โอ๊ยฝันแล้ว
มึงจะว่าใครก็ได้นะแต่ว่าพวกสำหรับพวกกูเนี่ยกูไม่ได้ส่งข่าวให้ใครทั้งนั้น
อืมใช่ เออกูไม่มันมึงจะไปคิดว่ากูเป็นเหมือนคนอื่นนะมึงจะไปฝันนะ
<laughs>
เออใช่ไหมล่ะอีบุญบ่มี
ไอ้ช่างตั้มกับอีพอลลี่
<coughs> เออนะ
ส่งข่าวให้ขาหมู
มาส่งข่าวเรื่องอะไร ฮะก็รู้กันทั้งบางมึงจะส่งข่าวยังไงเขาก็มาอยู่นี่ไม่รู้กี่ปีไม่ใช่มึงไม่เคยลงพื้นที่
อ่ะ
ฮะ อืม
เขาหาเขาสายข่าวเขาก็มี
ใช่สายข่าวเขาก็ม
ไม่จำเป็นต้องพวกกูหรอก
ี ใช่ไม่จำเป็นต้องพวกกูสายข่าวเขาก็มีตั้งเยอะตั้งแยะจะเป็นอะไรกับกูโอ้ยอีเวน
คืออย่าเอ่ยถึงพวกกูอะนะความหมาย
อืมอย่าเอ่ยถึงกูจะมาใส่ร้ายกูว่างั้นเถอะโอ้ยมันลงกูทัวร์ลงกูโอ้ยฝันไปเถอะ
<laughs> เอ อ <laughs>
ไม่เหมือนมันไงลูกส่งให้ ก็บอกตอนนี้เขาไม่บอกฮะใช่ไหมเขาไม่บอกใช่ไหม
อืม บอกลูกมันส่งให้
อืม
แต่มันมาปฏิเสธว่ามันไม่ได้ข้อมูลจากลูกมั้น
โอ ไม่ได้ข้อมูลจากลูกมึงนี่นะ
แก้ต่างให้ลูกมันไง
โอ้ยตายแล้วครับกูหลับ้ตาแล้วกูก็นึกภาพเห็นเลยมันไม่มีใครที่ส่งข้อมูลให้มึงแล้วมึงรู้จะได้ยังไงว่ายายปู้มีที่ดิน
โอ
มันซื้อมาสองแสนแปดเนี่ยเอามึงเอามาจากไหนไม่ใช่จากลูกนอกไส้มึงมึงคิดว่ากูส่งให้มึงเหรอ กูนี่น่าจะส่งให้มึง มันไม่มี
หรือตีลูกหมูเหรอหรือ
อ่า หรือตีน้องหมูหรืออีสังเขียว
หรือ
หรือใคร
อีสองสาวเหรอหรือใคร
หรือใคร หรืออีสองสาวบอกหรือใครเอ้า
อืม
กูยังคิดภาพไม่ออกอยู่ อีสองสาวก็เห็นไปคอมเมนต์อยู่ช่องมึงอยู่
อืม
ฮะ แล้วมีใครล่ะ ที่แน่ๆเนี่ยคือลูกน้องไส้มึง
ก็ยังเรียกกันเพื่อนรักเพื่อนรักเนี่ยดีสงสาร
อืมนั่นไงโอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอฟ
มันมีไม่กี่ตัวหรอก
ซีมันมีไม่กี่ตัว นะ
พอจะเดาได้
ใช่ สายข่าวก็ก็มีนะ เขาลงเขามาอยู่พื้นที่นี้ไม่รู้กี่ปีสามชั้นนั่นน่ะ คิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอ
เออ ขนาดนี่
โอ้ย
ขนาดอีบุญบมีมาเล่นนี่ มันยังว่าพวกกูเนี่ยเอาข้อมูล
ใช่ ใช่ แต่ไหมอีบุญบ่มีกูได้ข้อมูลอะไรจากมึงกูถามมึงหน่อยสิ
กูเคยถามอะไรมึงไหมกูถามก่อน
กูถามอะไรมึงไหม
กูขอข้อมูลอะไรกับมึงบ้างไหมเอากูถามหน่อย
ฮะ เอ อตาย สมองคักพวกเขาอยู่หมู่บ้านนี้ เรารู้เรื่องหมดแหละไม่จำเป็นต้องไปส่งข่าวแมน
อืม
ก็จะไปส่งข่าวทำไมกูจะไปส่งหาที่แตกอะไรกูเล่นเองจะไม่ดีเหรอ
กูขอ เดี๋ยวนะ
อืม
กูขอขาย <laughs> ขายขี้หน้าอีบุญบ่มีหน่อย
เออ เออพยายามโยนความผิดให้คนอื่นบอกมันแหละทำอะไรใช่
พวกกูนะไม่เคยถามข้อมูลกับมันเลย มีแต่มันน่ะคันปากอยากจะบอกพวกกูกูยังเบรกไปเลย
อืมใช่
มึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด <laughs> เออ
อืม ใช่ มันเป็นแบบนั้นไง พยายามโยนคนผิดความผิดให้คนอื่นแต่ตัวเองทำทีนี้โอ้อีควาย นะ อ่า นี่ป่าแหว่งนะไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กู นี่ถ้าลูกสาวกูผิดนะแปลงหวานเนี่ยพวกมึงต้องผิดด้วย กูไม่ยอมให้ลูกกูผิดคนเดียวหรอก เออกูจะแจ้งจับให้หมดแหละนะพวกมึงระวังแน่พวกมึงโดนแน่นะกูบอกไว้เลย เออข้อมูลมาได้มาจากไหนจ๊ะหืมกูถามมึงหน่อยสิ หืมมึงได้ข้อมูลมาจากไหนไม่ใช่ลูกน้องไส้มึงกับบักศอกนะนะ โอ้ยอีควาย นะครับ อืมมันก็เป็นแบบนี้ไง เรื่องกูไปซื้อควายก็เหมือนกันทีนี้ โอ้ยพอกูไปถามหน้าหรือๆลาๆทีนี้ นี่นะคะอีสันจะลงไลฟ์แล้วค่ะนะเอาเอาไปทำคอนเทนต์เลยค่ะโอ้กูไม่จำเป็นหรอกจะเอา คอนเทนต์แบบนี้ไปทำน่ะนะโอ้ยอีควาย นะครับนะคอนเทนต์กูไม่อึดจะอยาก กูเป็นคนในพื้นที่นี่กูจะ โอ้ไม่อึดแต่แนวพูด อ่านะ
มันไม่ มันไม่จำเป็นจะต้องไปสืบหรอกเรื่องในชาวบ้านนะมันเขาก็เว้ากันเปล่าเปล่าเปล่า
ใช่ อืม ใช่เขาว่ากันทื่อๆอยู่
เออเว้ากันทึดทัดอยู่
บ้านสักปั้นนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยตายแล้วน้ำไม่ไหลทำไงดีงับอืมไปงับอยู่ไสแล้วมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ฮะลูกมึงไปงับที่ไหนบัดนี้ฮะ
เออ ไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว จักแล้ว
เฮ็ดปานเฮ็ดปานบ่มีเมียบ่มี
นะ เออจักแล้วมันก็เว้าบ่ได้หรอกเมียก็ได้
อืม อืม
เออเว้าบ่ได้แต่มา เห็นไหมล่ะ หมายจะหน่อยเพี้ยนกับซีซีเพื่อนเท่านั้นตัว <laughs> เออเพื่อนกับสิเซิงเพื่อนเท่านั้นตัวนะครับ
เพื่อนมีอยากมีแห้ง
ในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
อืม
อืม
บางทีเพื่อนเหงาเพื่อนก็แก้แก้เหงาให้ได้อยู่
เออ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อ่า
<laughs> หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
อืมตายแล้ว คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้อันนี้
สายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
<laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นอะไรครับเป็นเอ่อเป็นโตโยต้านะครับไม่ใช่ฟอร์ด <laughs> โอ้จะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วนะอ่าโตโยต้าจะไม่แพ้ฟอร์ดในบัดนี้เออ <laughs> ดูดันดูดันไม่เกรงใจใคร <laughs> อันนี้ก็จะดูดันไม่เกรงใจใครบอกอ่าอะไรนะโตโยต้าอะไรนะสโลแกนมันอะไรวะกูก็ลืมแล้ว
อะไรนะ เข้าเข้ามาเป็นครอบครัว
<laughs> เอ่อครอบครัวโตโยต้าบอกโอ้จะมาเป็นครอบครัวโตโยต้ามันเนี่ย
ครอบครัวโตต้า <laughs>
<laughs> ฟอร์ดบัดดูดันไม่เกรงใจใครบอกดูโพดนะนะก็ดูโพดอันนี้นะ <laughs> เอออย่าไปสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกนะไม่เอานะ <laughs> อยู่แล้วเวรกรรมทำงานบ่อย่างหนักเลยบอก <laughs> โอ้ยตายแล้วนะแต่ละยี่ห้อตอนนี้ก็อุ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันอ่ามันโอ้ยนะครับแข่งกันนะฟอร์ดก็ตอนนี้ก็ยอดสั่งถล่มทลายนะพี่น้อง <laughs> รุ่นเซิงกันบนรถเนี่ยรุ่นนี้นะเออเขาเรียกรุ่นอะไรแอดอะไรนะแอดเวนเจอร์บอกอ๋อ
แอดเวนเจอร์
อ๋อเอเวนเจอร์ <laughs> เออโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง
เอแอดเวนเจอร์
เอฟ ซี เป็นแบบนั้นไงครอบครัวโตโยต้าโอ้เพี้ยนก็โตโยต้าบัดนี้เออเพี้ยนก็โตโยต้าทีนี้สีเดียวกันอีกครอบครัวโตโยต้าบัดนี้ <laughs> ไอ้ใหญ่อยากลองอ่ะผมว่ามันก็ไปลองแต่แม่ <laughs> คือมึงจะเอาคูโบต้าบอกหรือยังไง <laughs> โอ้ยนะครับนะนั่งยอกก็แล้วคูโบต้าก็ได้เนาะ <laughs> อืมนะความมีแหงไม่เคยปราณีไผบอกโอ้ยแม่นน่ะล่ะ